สวัสดีเจ้าพบกับช่องครัวคุณนกเอี้ยงอีกแล้ววันนี้พามาเที่ยวตลาดขวัญเวียงเนาะมีทุกวันพุธศุกร์แล้วก่อนวันวันอาทิตย์เจ้านี่หน้าตลาดมีไส้กรอกข้าวขายของกินเยอะแยะเลยเจ้า ดูค่ะนี่ร้านแรกเลยเนาะก่อนเข้าตลาดเนาะนี่มาทุกทุกวันที่เปิดตลาดเลยเนาะ ค่ะ <laughs> ดูค่ะ กรอกข้าวร้อนๆ โหเราไปดูอาหารต่างในกัน มะละกอน่ากิน อู้บะหลอดน้อยเจ้านี่ บะหลอดน้อยหนุ่มๆอืมเผือกค่ะ
บาทเดียวห้าบาทเจ็ดบาทเท่านี้เลยจ้า
เผือก โอ้นี่หมูทอดไก่ทอดค่ะ
หมูทอดไก่ทอดอร่อยโคตรจ้า
โอ้ อร่อยโคตรจ้า
ใช่ชิมก่อนเลย
ดูชื่อร้านค่ะอร่อยโคตร
เนี่ยชิมก่อนเลยเนี่ย
โอ้โหคุณพี่ให้ชิม
ออกรายการอาหารอร่อยแล้วนะเนี่ยอ่ะ
ต้องอุดหนุนค่ะต้องมากินแทนมื้อเช้า
ใช่ลองชิมดูก่อน ชิมดูก่อนถ้าไม่ชิมมันจะไม่รู้
อันไหนคะให้ชิมอันไหนหมู
ไม่มีชูรสอันนี้อันนี้อันนี้หมูด้านนี้หมูจับชิมด้านนี้เลยอันนี้เป็นไก่จ้ะ
อ๋อนี่ จิ้ม
อันนี้บาทเดียวห้าบาทเจ็ดบาทสามสิบยี่สิบถ้าไม่อร่อยไม่ต้องการันตีได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีชูรสนะคะ
อืม อร่อยค่ะ
จ้าอร่อยโคตรจ้า
เอาหมูหรือไก่ดีคะ
ถ้าหมูรสชาติเดียวกันเลยแต่เป็นเนื้อหมูสามชั้นสะโพกขีดละสามสิบรวมได้จ้ะคนสวย
หมู อันนี้ล่ะคะสะโพกสะโพกหนัง
อันนี้เป็นขีดละ สะโพกติดหนังจากขีดละสามบาทชิมก็เลยหยิบชิมได้เลยไก่จ้าไก่หยิบชิมเลยจ้ะคนสวย
ไก่ล่ะคะ โอ้ ขอจิ้มเลยเนอะ
ชิมทั้งร้านได้เลยจ้ะร้านนี้การันตีไม่อร่อยไม่ต้องซื้อไปเลย
<laughs> ดูดูป้ายข้างหลังมีเบอร์โทรด้วยค่ะติดต่อได้เจ๊อีท
จ้ะไม่มีรับ มีรับงานลงทานด้วยค่ะปกติรับงานลงทานบ่อยนะ
อืม กระหนังอันนี้อร่อยมาก
ใช่มันมีความมันของหนังด้วยจ้ะ อร่อยโคตรไปกันเถอะ
อันนี้ขีดหนึ่งนะคะ
ได้เลย
หนังไก่เนาะ
เจ้า อร่อยโคตรไหมจ้าบาทเดียวห้าบาทเจ็ดบาทด้านนี้เลยจ้า
โคตรโคตร อร่อยโคตร
จ้าแวะซื้อแวะชิมกันได้นะจ้าอ่ะแถมให้หน่อยนะจ้าสวย
ขอบคุณค่ะเอานี่หน่อย
จ้าอีกน้อยหนึ่งเอาเท่าไหร่ดีอ่ะอีกหนึ่งเนาะ หมูทอดไก่ทอดอร่อยโคตรด้านนี้เลยนะจ้า
ข้าวเหนียวหนึ่งอันนะคะ
จ้าถ้าดูชิมหมู
โอ้ อิ่มพอดี
โอเคอันนี้ขีดกว่าๆหน่อยนึงสามสิบสามสิบห้าสิบข้าวนึ่งเท่าไหร่จ้าลูก
ถุงหนึ่งค่ะอืม
ข้าวนึ่งถุงนึงกี่บาทห้าบาท
อร่อยโคตร สิบบาท
สิบบาทได้เลย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยโคตรด้านนี้นะจ๊ะแวะซื้อแวะชิมกันได้เลยจ้า
ปราศจากผงชูรสเบอร์โทรตามนี้นะคะนี่
จ้าไม่มีชูรสจ้าล้านเปอร์เซ็นต์เบอร์โทรตามนี้เลยศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกสามสี่ศูนย์เจ็ดแปดพี่ยิปค่ะ
ขายที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ขายวันอาทิตย์ที่ดิซอนขายดีมากเลยนะ
ที่ไหน
ลูกค้าเยอะวันนี้ว่าจะไป
อ๋อ ตลาดมีวันอาทิตย์จะคนเยอะ
อ่าอาทิตย์พุธแล้วก็เอ่อหนองบัวสดแม่โจ้อ่าแล้วก็แม่กวงเสาร์อังคารอ่าแล้วก็เอ่ออะไรนะ
ของเยอะ โอ้
พฤหัสแม่โจ้เนี่ยแค่เนี้ย
ขายทุกที่
ทุกที่เจ็ดวันไม่มีวันหยุดราชการค่ะ
โอ้หกสิบเนาะ
ห้าสิบหกสิบบาทจ้ะ ป้าจ๋าอะไรดีจ้า
รับส่งไหมคะขายดีขายดีนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณจ้า
ไปค่ะ
thank you thank you คนสวย
ค่ะ
จ้า
โอ้อันนี้ยำ
อร่อยโคตรด้านนี้เลยนะจ๊ะ
ดูค่ะดูอาหารอืม อาหารเยอะแยะเลยค่ะ
บาทเดียวห้าบาทเจ็ดบาทด้านนี้เลยจ้า แล้วซื้อไปชิมกันได้นะจ๊ะ
นี่เป็นโซนผักค่ะผักสดๆด้วยอู้กล้วยถูกมากสองห้าบาทเอาก่อน น่ากินเนาะไปไว้ อันนี้หนึ่งอู้ยี่สิบห้าบาทค่ะ
น่าฮักจ้ะ
หา
หวีมันน่าฮักเหมือนคนซื้อวัด
โอ้เหมือนของขายก่ะ
เหมือนคนซื้อจากแม่เท่าแล้วล่ะเออแม่เท่า
เอาไปกินก็อันนี้ไปไหว้เจ้าตี แม่เอาไปกินอันหนึ่งเอาหวีน้อยก็ได้ชอบกันน้อย
บาทเดียวห้าบาทเจ็ดบาทสามชิ้นซาวจ้ะ
นั่นไม่ได้
นี่จะต้องกินหนัง
<laughs>
ไอ้นึ่งมีนะจ๊ะ
ก็ดีกินพวกมะเจ้าเลย
ห้าบาทสิบบาท ข้าวหมูทอด
กินได้เลยกะ
พวกมะเจ้ากินได้
เป็นตาไดค่ะสี่สิบห้าหน่อ
เจ้าอันนี้ชาวบาท
โอ้จัดไปค่ะ มาฟาดแก้วเนาะแกงได้เลย
ฟักมูลลูก
เออมาฟาดหมดอุพิษ
ฟักมูลฟักเขียว
<laughs> แกงใส่จิ้นไก่เนาะ
ต้มซุปก็ได้
เจ้าแต่กล้วยแบบ โอ้ช่วงนี้เผือกเยอะ เผือกเยอะมากอันนี้คะนี่
ไม่มีชูรสทั้งร้านนะจ๊ะ
กินสดสลัดอ๋อ radish เนาะ <laughs> radish ค่ะสิบบาท กินสดๆเลยเนาะเจ้า มะขามคุก สดๆเลยเนาะ
เจ้าชิมได้เนอะเออชิมได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
โอ้ ชิมได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรว่ะ
ชิมได้ถ้าติดใจก็ซื้อไม่ติดใจก็ไม่ซื้อ
<laughs>
นึ่งมันนึ่งเลยนะคะ
นึ่งมันนึ่งร้อนๆนะคะเปิดเลยนะคะ <laughs> โอ้โห สดๆเลยค่ะ
เผือกนึ่งมันนึ่งค่ะมันม่วงก็มี
สิบบาท
เผือกก็มีนะคะ
อันนี้มีประโยชน์นะคะนี่
ค่ะเผือกค่ะ
อุดหนุนสิบบาท
เผือกนะคะสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
เจ้า เผือกนึ่งสิบบาท
ขนุนมีนะจ๊ะละ
นะคะโอ้ไปแกงค่ะขนมสำเร็จรูปเลยเนาะ
เจ้า
แกงได้เลยตามน้ำพริก ก็กระดูกเนาะ ขอบคุณเจ้า
ค่ะ
โอ้นี่แบบโซนปิ้งเจ้า แอปนะแม่เนาะแอป
เจ้าแอป
แอปเดี๋ยวเอลอ
อ๋ออ๋อหมูปลานิ่มปลาซิว
ปัดพวก อ๋อหมูปลานิ่มปลาซิวเนาะ
ห่อละสิบบาท
อืมที่ส้มมกก็มีเจ้านั้น
ที่ส้มโมกก็มีเจ้าเอาบ่
อันอะไรอย่างก็น้ำพริกหนุ่ม
นี่หนุ่มตัว
เอาเอาน้ำพริกหนุ่มถุงก็ได้ค่ะ
จ้า นี่ส้มบ่
เอาเสื้อ <laughs> ซื้อนักขนาด
แอปหมู
ดูดูโอ้ยโทษ
อ๋อปลานิ่มปลาซิว
ดูค่ะ เออปิ้งสดๆเลยเนาะ
จ้า
โอ้ปลานิลย่างก็มี
จ้า
โอ้ย ย่างร้อนๆเลยค่ะอ่า โอ้ขอถ่ายแคปตัวนี้เหรอ ได้เหรอ
สิบบาทค่ะ
จ้าขอบคุณเจ้าโอ้ ร้อนร้อน มะนาวเฟ้น สวมหน่อย โอ้น้อยๆน้ำหนักเนาะโอ้ดูค่ะดูมะนาวเดี๋ยวมาซื้อ ปลาผักโครงการหลวงผักหวานก็ค่ะนั่น
จ้าผักหวานผักหวานซาว
อื ม อันนี้อย่างก็คะผักอย่างก็ขี้เล็ก
พี่เล็กลวกค่ะ
ขี้เล็กลวกเนาะ
จ้า
ไข่ครกหรือเปล่าไข่นกกระทาเสียบไม้จ้าโอ้ มีหลายไส้ค่ะ น่ากิน <laughs> อันนี้ทำไปแล้วเนาะ โอ้ เจอแล้วค่ะไข่มดส้มนั่น ไข่มดส้มค่ะหายากมากช่วงนี้ ซาวบาทเนาะ
มากเลย
โอ้ ขนมครกค่ะ น่ากิน ขนมปิ้งมะพร้าวอ่อน สูตรโบราณ โหนี่ <laughs> กำลังทำ
ยังไม่ได้ใส่เลย
แล้วไม่ได้ใส่เลยเนาะ
เออ ยังไม่ได้ใส่เสื้อ
<laughs> ติดแก๊สไว้เนาะ
มีแต่อันนี้อยู่
แค่แค่นี่ โอ้ ร้อนๆเลยนะคะ
จ้าร้อนมากเลยจ้าแล้วคนคนขายก็ร้อนมาก
โอ้ วาย <laughs> สนใจก็ อ้วนหมอ
มันไม่กิน
มันเมือไหนเนาะเดี๋ยวเราเดินแวดก่อน
มันแบบได้ตานหอนเอาจ้ะ
เดี๋ยว
เออกิน
อากาศสดๆนะแม่เนาะห้าบาทห้าบาทโอ้ยมาถูก
เจ้าสดๆห้าบาท นะเจ้า
ขายกับห้าบาท
ขายขายกับห้าบาทอะเจ้า
โอ้ไก่เมืองตัวใหญ่ขนาด
ไม่โจรเจ้า
โอ้ ไก่เมืองใหญ่ใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งก็อย่าล้ำ นี่ไก่เมืองหมดเลยกะคะ
นี่ไก่ไข่เจ้านี่ไก่เมือง
อ๋อไก่เมืองสองตัวห้าน
สามตัวห้าสามตัวเจ้า
โอ้ ปลานิลสดๆกับปลาทับทิม แงบแงบ เฮ้ปลาบึกเนาะ เล่นเล่นเนาะ กบเลี้ยงเนาะคะเนี่ย ใหญ่มาก ดูอาหารสดๆปลาสดๆค่ะ สดจริงๆอ่ะ ยังหายใจอยู่อ่ะ ก็นึกว่าวันอาทิตย์คงจะเยอะกว่านี้ ปลาสด สีตึงเอียกอ่ะ
สีที่อยากเป็นน้อยเลยสับ
อ๋อ สมุนซุป
มาคืน
หอมแล้วค่ะนี่ใหญ่มากขายเป็นแกนเลยค่ะบะโบ๊ะขายเนาะ
ค่ะมาขายค่ะ
โอ้
บะโบ๊ะค่ะขายไปแกนมาเลยแม่
มาเล่มาเล่นะอันนี้มะม่วงดองเนาะ
ม่วงดองสามสิบบาท
สามสิบบาทปัดโอ้ เยอะมาก
สิบบาท แปดสิบบาท
ไปดู อะไรย่างๆ ไก่ย่างบาร์บีคิวปลาหมึกย่างเนาะ ขายเยอะแยะ แมงกุดจีขอดูหน่อยเนอะตัว
ค่ะดูเลย
ว้าย หมักขี้เบ้าเนาะขายยังได้น่ะ
ถุงละร้อยค่ะมีหกลูก
กินยังได้คะ
เอาทำเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะ ทำเป็นน้ำพริก
ปิ้งก่อน
เอาไปต้มค่ะต้มให้ดับกลิ่นคาวแล้วก็เอาขี้มันออก
ส่วนไหมคะ ตำน้ำพริกเหมือนเขากินน้ำพริกนุ่มเนี่ย
ใช่ค่ะทำน้ำพริกกันก็ได้หรือว่าจะทำเป็นแบบใส่ไข่เจียวกินก็ได้ใส่ชะอมนิดนึง
ไข่เจียวใส่ชะอม
ใช่ค่ะ ทำเหมือนไข่เจียวชะอมอ่ะแต่ใส่นี่เข้าไปนิดนึง
เป็นตัวเลยมาต้องซับ
เป็น สับก็ได้ค่ะหรือจะกินตัวก็ได้
<laughs> โซน่า
<laughs> แล้วแต่ความชอบ
เอาไปค่ะโอ้ดูเนาะเนื้อมีหกตัวหนึ่งร้อยออโต้
ใช่ค่ะ
น่าสนน่าสน
ถ้าเออ
ตัวใหญ่เท่ากันหมดก็
มันจะเป็นทุกตัวค่ะจะเป็นแบบนี้หมดเลยบางตัวก็จะเป็นเริ่มเป็นตัวละ
เอาเอาเอาเนาะมาทำอาหารกันอยู่ได้กี่วันนี่
ถ้าไม่แกะเปลือกนี่อยู่ได้ประมาณสามสี่วันค่ะ
มันจะอยู่ในท่านเลย
อยู่ในนี้ใช่ค่ะมันจะอยู่ในนี้เลย
แถมมือสแกนกว่านี่
ไม่ได้ค่ะ
ซอตังใดมาแค่ไปหาโทษ
เอามาจากแม่ฮ่องสอนค่ะ
โอ้แต่เป็นๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาขี้ตรงไหนมันออกหาว่าไอ้ฮะ
นี่มันจะมีรูของมันต้องดูเคล็ดลับตรงนี้
มันจะเป็นแบบนี้
อ่ะ
เนี่ย ถ้าถ้าแกะที่อื่นนี่มันแกะไม่ได้ มันจะแข็ง อันนี้มันจะเป็นรูของมัน
โอ้
รูของมันให้เอามีดแคะเนี่ยค่ะ
ดูดู ดิ้นเลยอ่ะ
ใช่
เอา ไปลวกก่อนกะ
ใช่ค่ะเอาไปลวกก่อน
ลวกจนสุกเลย
ลวกลวกจนสุกเลยก็ได้ แล้วค่อยเอารีดอ่าที่มันดำๆอยู่ในตัวมันออก แล้วค่อยเอามาสับๆแล้วก็ใส่ผัดไข่เจียวทำเป็นแกงก็ได้ <laughs>
เอาค่ะเนาะเราต้องไปทำเมนูค่ะ
ต้องดูที่รูด้วยนะคะมันจะมีตัวนะคะ
พรุ่งนี้จัดค่ะ
เนี่ย แกะตรงเนี้ย
ไม่ยากเนาะ
ใช่ค่ะเอามีดแคะค่ะ
ขอเบอร์แม่กาไว้ด้วยก่อนนี่กินมาเป็น
<laughs> เปิดดู YouTube ก็ได้ค่ะ เขามี YouTube ให้ดูอยู่
อันไหนตัวใหญ่อันนี้
เหมือนกันค่ะ ถุงละร้อย
ตายตายตายแมงขี้เบ้าค่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
บักขี้เบ้าค่ะ ถ้าภาษาภาษากลางก็เรียกแมงกุดจี
สนใจไหมคะโอ้นี่ไงรูมันต้องแกะเฉพาะเอาอย่างต่างมันน่ะแข็งแข็ง
เอามีดค่ะ ค่อยๆแคะไปนะคะ ไม่งั้นมันจะโดนตัวมัน
อ๋อได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ข้าวหมกไก่เนาะ
ค่ะข้าวหมกไก่ทอด
ค่ะไก่ทอด สูตรคล้ายๆ ถั่วแปบเหรอถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองเนาะ
ถั่วเหลือง ปลาย่างค่ะ อาหาร ลาบดิบเนาะ ลาบดิบลาบวัว ตามมาดูทำผักกาดน่ากินขนาดเจ้า ผักกาดเนาะ กินแมลง จะผักกาดถุงก็ได้แม่ ตะไดเจ้า
ซาบาท
อู้สาบาท
โอ้ยน้องน้องพูดเลยน้องพูดเลย
หาหน่ะค่ะเขาชอบกินผัก โอ้นี่ครัวแฮมไก่เนาะ แกงฮังเล
แกงฮังเล
ลาบดิบนั่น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 อาหารตอนโซะสกรรมเนาะ
ลาบลาบควายลาบ
โซะนี่กะกี่ โอ้อาหารสกรรม <laughs> คุณเจ้า เมนูแมงขี้เบ้ารอติดตามคลิปต่อไปเจ้า